มังกรน้ำจืด จากหนังสือชุดเสือใบ โดยปออินทรปาลิต เสือใบหนีจากลหุโทษอย่างอาจหาญ มันเป็นข่าวสำคัญยิ่งที่หนังสือพิมพ์ทุกฉบับได้เสนอรายละเอียดให้ประชาชนทราบและหลังจากขุนโจรได้อิสรภาพตำรวจก็ติดตามสังหารเสือใบและเสือเผาอย่างกวดขันทุกหนทุกแห่งทุกตรอกทุกซอยทุกมุมสันติบาลได้ร่วมมือกับกองปราบพิเศษปลอมตัวเป็นประชาชนสืบสวนหาเจ้าพ่อนครลพบุรีอย่างกวดขันด้วยความมั่นหมายที่จะทำลายล้างเสือใบเสือร้ายหมายเลขหนึ่งซึ่งมีอภินิหารและอิทธิพลใหญ่ยิ่งกว่าจอมโจรทั้งหลาย ทุกตารางนิ้วของพระนครและธนบุรีถูกตำรวจเพ่งมองดูตลอดเวลาแต่ไม่มีวี่แววหรือกลิ่นไอของเสือใบกับเสือเผาเลย เขายังเป็นอิสระมีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายด้วยความเฉลียวฉลาดและปฏิภาณอันเฉียบแหลมของเขา และแล้วเสือใบอยู่ที่ไหนเล่าในเมื่อเขาไม่ใช่มนุษย์ล่องหน คืนนั้นฝนตกพรำๆดวงจันทร์ทอแสงสลัว พื้นน้ำเจ้าพระยาเป็นระลอกด้วยแรงพายุซึ่งพัดผ่านมาเป็นครั้งคราว เสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์ดังอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาตอนวัดพระยาไกรแล้วเรือยนต์เร็วเครื่องกลางลำขนาดใหญ่ทาสีขาวโพลนก็ปรากฏขึ้นแล่นเอื่อยๆมาทางเหนือของลำน้ำสปอตไลท์ที่หัวเรือสว่างจ้า มันคือเรือกองโจรเชิดดำในบังคับบัญชาของเสือใบผู้พิชิตนั่นเองไฟฟ้าในเก๋งส่องสว่างพอมองเห็นถนัด หน่วยกองโจรเชิดดำมีอยู่เพียงสามคนคือเสือใบเสือเผาและจิตบริวารผู้จงรักภักดีต่อขุนโจร ในร่างอันสง่าผ่าเผยของสองเสืออยู่ในเครื่องแต่งกายชุดสีดำและสวมหมวกแก๊ปสีเดียวกันส่วนจิตซึ่งทำหน้าที่เป็นช่างกลสวมหมวกกะลาสี เรือยนต์เครื่องกลางลำลำนี้กำลังจะเปิดฉากการปล้นและมันอาจจะมีการปะทะกับฝ่ายเจ้าทรัพย์อย่างฉกาจฉกรรจ์ก็ได้ หลังจากหลบหนีมาจากลหุโทษขุนโจรก็เปิดฉากการปล้นกลางถนนหลวงในตอนเที่ยงวันอังคารที่แล้วมาเหยื่อของเขาเป็นผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งและเป็นชาวจีนที่มีเงินมากมายหลายล้านสร้างความมั่งมีด้วยการขูดเลือดขูดเนื้อคนจนในยามสงครามด้วยปืนพกกระบอกเดียวเสือใบกับเสือเผาก็แย่งกระเป๋าเอกสารมาจากเจ้าทรัพย์ได้โดยละมุนละม่อม พ่อค้าจีนผู้นั้นกำลังนำเงินสดไปฝากธนาคารเจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีกระทำการปล้นอย่างเงียบเชียบได้เงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทและจนกระทั่งบัดนี้ตำรวจก็ยังไม่ทราบว่าคนร้ายที่ปล้นนายเพ่งอันนั้นเป็นใคร อย่างไรก็ตามสมุนเก่าแก่ของเสือใบซึ่งเป็นคนขับรถยนต์ของในเพ่งอันได้ถูกกักขังไว้แล้วที่กองสอบสวนในฐานสงสัยว่าจะร่วมมือกับโจรแต่ตำรวจจะไม่ได้รับความจริงอะไรจากเขาเลย เสือใบแอบไปติดต่อซื้อเรือยนต์เร็วลำหนึ่งจากชาวยุโรปคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นนายทหารสหประชาชาติและลาออกจากราชการตั้งถิ่นฐานทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยฝรั่งคนนี้เคยเป็นนักเรียนร่วมมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดกับขุนโจรเมื่อครั้งเข้าไปศึกษาวิชาต่างประเทศ เพื่อนเก่าของเสือใบบูชาความเก่งกล้าของเรวัตมากเขาพอใจที่ขุนโจรปล้นแต่คนมั่งมีทำนาบนหลังคนจนและนำเงินที่ปล้นมาได้แจกจ่ายให้พวกคนจน พฤติการของเขาคล้ายกับโรบินฮูดหรือดอนคิวแห่งสเปน เรวัตเป็นผู้ร้ายผู้ดีเป็นจอมโจรที่มีวิชาความรู้สูงกล้าหาญเฉลียวฉลาดล้ำหน้าขุนโจรทั้งหลายเพียบพร้อมด้วยน้ำใจเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ที่ยากจน เขาขายเรือยนต์เร็วของเขาให้เสือใบเพียง หกหมื่น บาทเท่านั้นเขาแนะนำเสือใบว่าไม่ควรจะหลบซ่อนตัวอยู่ในพระนครควรจะหนีออกทะเลและอาศัยเรือยนต์ลำนี้เล็ดลอดไปตามริมฝั่งทะเลไปตั้งถิ่นฐานทำมาหากินทางปากใต้คงจะปลอดภัยกว่าอยู่ในกรุงเทพ แล้วก่อนจะจากกันเขาได้อวยพรให้พระเจ้าคุ้มครองเรวัตให้แคล้วคลาดจากเงื้อมมือกฎหมาย ด้วยพาหนะทางน้ำลำนี้เสือใบเริ่มต้นการปล้นอย่างดุเดือดเหยื่อของเขาคือเรือใบลำหนึ่งซึ่งบรรทุกข้าวสารเต็มระวางเตรียมที่จะพาข้าวหลบหนีออกนอกประเทศและเจ้าของข้าวได้รับความร่วมมือจากเจ้าพนักงานบางคนที่ทุจริตต่อหน้าที่ยอมตัวตกเป็นทาสน้ำเงินของพ่อค้าซึ่งสร้างความมั่งมี ด้วยความอดอยากของคนจน ราคาข้าวสูงขึ้นจนคนทั่วประเทศเดือดร้อนไปตามๆกัน เสือใบพูดกับเสือเผาก่อนที่เขาจะเป็นมังกรน้ำจืดว่า ไอสัตว์นรกเหล่านี้ก่อความเดือดร้อนให้คนจนทุกยอมย่าคนจนพี่น้องชาวไทยของเราต้องอดอยากน่าสงสารหาเงินไม่พอค่าข้าวสารเพราะไอเศรษฐีเดรัจฉานเหล่านี้พาข้าวออกนอกประเทศด้วยความร่วมมือกับไอ้เจ้าพนักงานที่มันรักเงินมากกว่ารักเกียรติกันจะปล้นและก็ฆ่ามันอย่างทารุณมนุษย์ที่สร้างความร่ำรวยจากความเดือดร้อนของคนจนน่ะเสือใบไม่เคยกรุณากับมันหรอก เรือใบของพ่อค้าที่มีชื่อคนหนึ่งซึ่งจอดอยู่ทางท่าน้ำราชวงศ์ถูกเสือใบปล้นเมื่อคืนวันที่ยี่สิบนี้เจ้าของเรือกับพนักงานศุลกากรสามคนซึ่งกำลังเลี้ยงเหล้ากันอยู่ในห้องบาหลีถูกทอมสันของเสือใบตายคาที่ ขุนโจรกับเสือเผาค้นตามตัวของผู้ตายได้เงินสดสองหมื่นบาทแล้วเขาก็เผาเรือลำนั้นไหม้เป็นจุนไปพร้อมด้วยข้าวสารอีกหลายร้อยกระสอบ เหยื่อรายแรกผ่านไปด้วยความมืดมนของตำรวจและเหยื่อรายที่สอง สาม สี่ผ่านไปด้วยชัยชนะอันงดงามของขุนโจรแสงไฟที่แดงฉานเหนือลำน้ำคือเรือใบที่บรรทุกข้าวสารแล้วจะนำหนีออกนอกประเทศไปส่งยังเรือเดินสมุทรซึ่งมาคอยนัดตามจุดนัดพบ มังกรน้ำจืดล่าพ่อค้าข้าวสารเถื่อน หนังสือพิมพ์ลงข่าวอย่างครึกโครมแต่ไม่มีหนังสือพิมพ์ฉบับใดวิจารณ์ว่าเป็นการกระทำของเสือใบเพราะนึกไม่ถึงว่าเจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีจะเปลี่ยนวิธีการปล้นจากบนบกเป็นแม่น้ำ อย่างไรก็ตามหนังสือพิมพ์บางฉบับก็กล่าวว่ามังกรน้ำจืดมีวิธีการปล้นเยือกเย็นสุขุมคล้ายกับเรวัตวิชุประภามาก ประชาชนคนทั้งหลายต่างยกมือท่วมศีรษะแซ่ซ้องสรรเสริญมังกรน้ำจืดที่ได้ทำลายล้างพ่อค้าสารเลวเหล่านั้นที่สร้างความเดือดร้อนอดอยากให้แก่ประชาชนทั่วไปในเรื่องข้าวสารที่บริโภค การลักลอบนำข้าวออกนอกประเทศเพลาไป พวกพ่อค้าหวาดหวั่นมังกรน้ำจืด ได้โทรศัพท์ไปถึงบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียงฉบับหนึ่งแจ้งว่าพ่อค้าคนใดที่นำข้าวออกนอกประเทศทางทุจริตผิดกฎหมายมังกรน้ำจืดจะถือว่าเป็นผู้พิฆาตคนจนและมันผู้นั้นจะต้องเป็นเหยื่อของกระสุนปืนกลของมังกรน้ำจืด พวกพ่อค้าที่ทุจริตประวัติพรั่นใจไปตามๆกันราคาข้าวสารตามท้องตลาดลดลงทันทีเพราะอิทธิพลของมังกรน้ำจืด ถึงแม้จะเป็นการช่วยเหลือคนจนทางอ้อมก็ผิดกฎหมายบ้านเมืองตำรวจจึงพยายามสืบจับเพื่อทำลายรัง เรือยนต์ของตำรวจแล่นวนเวียนอยู่ในลำน้ำเจ้าพระยาทั้งกลางวันและกลางคืนแต่เรือยนต์ของตำรวจที่แล่นสวนกับเรือยนต์ของเสือใบหาได้เฉลียวใจไม่ว่าเรือยนต์ที่เครื่องกลางลำแบบทันสมัยลำนี้จะเป็นเรือของเจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีผู้ซึ่งได้รับสมญาจากประชาชนใหม่อีกนามหนึ่งว่ามังกรน้ำจืด นาฬิกาพรายน้ำตอนหน้าที่นั่งบอกเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเรือยนต์ของขุนโจรลดความเร็วลงและตัดมาทางฝั่งพระนครเสือใบปลดทอมสันที่สะพายบ่าออกมาวางบนตักหันมาพูดกับเสือเผาลูกสมุนแขนขวาของเขา เตรียมตัวไว้เผาอย่าลืมว่าเราต้องยิงไอ้เศรษฐีสงครามคนนี้ให้เหมือนกับหมากลางถนนมันทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องยากจนของเรามานานแล้ว เสือเผายิ้มให้เขา ครับผมพร้อมแล้ว ขุนโจรผ่อนความเร็วของเรือให้ช้าลงอีกมังกรน้ำจืดครางแผ่วเบาสปอตไลท์ที่หัวเรือดับวูบลงแล้วคงเหลือแต่โคมไฟสีเขียวแดงสองข้างกราบเรือ มังกรน้ำจืดค่อยๆแล่นไปใกล้หมู่เรือใบหลายลำซึ่งจอดทอดสมออยู่ริมน้ำ เสือเผาใช้ไฟฟ้าเดินทางส่องไปยังเรือใบเหล่านี้ ฝนซึ่งตกพรำลงมาทำให้ไม่มีใครสนใจกับมังกรน้ำจืด จากแสงไฟฟ้าสองท่อนแขนขวาของเสือใบเลยเห็นป้ายตัวอักษรที่หัวเรือใบลำหนึ่งอย่างถนัดชัดเจนเขารายงานให้ประมุขแห่งกองโจรเชิดดำทราบลำนั้นครับพี่ ขุนโจรพยักหน้าเขาดับเครื่องยนต์และสั่งให้จิตใช้พายพายเรือไปตามสายน้ำบังคับพวงมาลัยเข้าไปเทียบเรือใหญ่ ฉากการปล้นเกิดขึ้นในทันทีเสือใบกับเสือเผาถือทอมสันคนละกระบอกกระชับมั่นไว้ในมือสองโจรค่อยๆปีนขึ้นไปบนเรือลำนี้ ส่วนสมุนของเสือใบหิ้วปี๊บน้ำมันเบนซินปีนตามขึ้นมาทีหลัง ขณะนี้แสงตะเกียงเจ้าพายุในห้องท้ายบาหลียังส่องสว่างจ้าที่โต๊ะอาหารซึ่งปูผ้าขาวมีแจกันดอกไม้สดชายกลางคนชาวจีนคนหนึ่งกำลังนั่งสนทนากับชาวไทยซึ่งอยู่ในเครื่องแบบเจ้าพนักงานของรัฐบาลสองคนเขาเป็นเจ้าพนักงานตรวจค้นการลักลอบนำข้าวสารออกนอกประเทศและมีตำแหน่งใหญ่โตแต่ชายกลางคนผู้นั้นเป็นเจ้าของเรือได้ใช้อำนาจเงินของเขาทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งสองยอมช่วยเหลือออกใบอนุญาตขนข้าวสารให้ และก่อนที่เรือจะออกเดินทางเจ้าของเรือได้เชิญมาดื่มเหล้าและอาหารเพื่อจะจ่ายสินบนให้อีกครั้งตามสัญญา เสือใบกับเสือเผาย่องเข้ามายืนข้างหน้าต่างต่างคนต่างเงียบกริบทอดสายตามองดูผู้ที่อยู่ในห้องทุกๆคนธนบัตรใบละร้อยบาทปึกใหญ่กองซ้อนกันอยู่บนโต๊ะซึ่งขุนโจรประมาณว่าคงเป็นเงินจำนวนหมื่นเป็นอย่างน้อย ผมขอบคุณคุณหลวงมากเชียวครับที่ได้กรุณาช่วยเหลือผมเจ้าของเรือพูดไทยอย่างชัดเจนผมรู้สึกว่าเงินสองหมื่นบาทที่ผมตอบแทนคุณหลวงกับคุณชินมันน้อยเกินไปข้าวสารที่ผมนำออกไปส่งเรือใหญ่ได้รวมห้าเที่ยวทำให้ผมมีกำไรนับแสน แล้วเขาก็หัวเราะเก็บเงินเถอะครับคุณหลวงลมมันพัดแรงประเดี๋ยวจะปลิวตกน้ำชายร่างสูงแก้มตอบมีทีท่ากระดากอายเล็กน้อยเขาชำเลืองมองดูปึกธนบัตรบนโต๊ะลอบยิ้มให้เพื่อนร่วมราชการของเขาแล้วก็พูดกับเจ้าของเรือ เท่าแก่จะออกเรือกี่ทุ่มครับ ชายกลางคนผสมวิสกี้โซดาพลางตอบราวห้าทุ่มครับผมสั่งให้เรือกลไฟมาที่นี่ห้าทุ่มตรงผมขอขอบคุณคุณหลวงมากที่กรุณาออกใบอนุญาตขนข้าวให้ผมคราวเนี้ยว่างๆเชิญคุณนายไปเที่ยวที่บ้านผมบ้างสิครับเมื่อวันอังคารผมได้ยินคุณนายปรารภกับเมียผม ว่าอยากจะได้เครื่องรับวิทยุคลื่นสั้นอย่างดีสักเครื่องหนึ่งตั้งใจว่าอีกสองสามวันผมจะไปดูซื้อให้แต่จะต้องโทรศัพท์เรียนถามคุณนายสักก่อนว่าท่านชอบยี่ห้อไหน ขุนโจรขบกรามแน่น เขาหันมาพูดกับเสือเผาเบาๆแต่หนักแน่นเห็นไหมเผาไอสัตว์พวกนี้มันจะทำให้คนจนอดตายเพราะการลักลอบนำข้าวออกนอกประเทศทำให้ราคาข้าวสูงขึ้นทุกวันเราไม่โหดเหี้ยมจนเกินไปหรอกเผาที่เราจะฆ่าไอ้มนุษย์สารเลวเหล่านี้ลงมือเว้ย ฝาแลบและคำรามเครินสองโจรเดินเข้าไปในห้องบาหลีอย่างอาจหาญและเยือกเย็นขุนโจรยกทอมสันขึ้นประทับบ่าผิวปากหวือเป็นเสียงสั้นๆ ผู้ที่อยู่ในห้องเงยหน้าขึ้นมองดูเขาทันทีจากเครื่องแต่งกายและอาวุธปืนที่ทันสมัยเจ้าของเรือและท่านข้าราชการทั้งสองต่างสะดุ้งเฮือกหน้าซีดเผือดรู้ทันทีว่าเสือใบกับเสือเผาคือมังกรน้ำจืดซึ่งกำลังอาละวาดอยู่ตามลำน้ำเจ้าพระยาทั้งสามคนอกสั่นขวัญแขวน สวัสดีครับเสือใบพูดยิ้มยิ้มผมเสียใจเหลือเกินที่ผมได้ทำการขัดขวางพวกท่านไม่ยอมปล่อยให้เรือลำนี้ขนข้าวสารออกไปนอกประเทศได้โชคช่วยให้ผมมาทันเวลาพอดีผมได้แอบฟังอยู่นานแล้วละและก็ทราบด้วยว่าคุณหลวงกับสุภาพบุรุษผู้นี้ได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่ราชการประกอบทุจริตกรรมอันทำให้คนจนทั้งประเทศได้รับความเดือดร้อนจากพวกท่าน พูดจบนิ้วของขุนโจรก็เหนี่ยวไกปืนปล่อยกระสุนทอมสันออกไปสามสี่นัดท่านข้าราชการทุจริตซึ่งมีราชทินานามเป็นหลวงสะดุ้งเฮือกในตาเหลือกนั่งงนเงียนค่อยๆก้มลงมาจากเก้าอี้นอนตะแคงอยู่บนพื้นเรือนั่นเองเขาตายคาที่กระสุนสองนัดทะลุหัวใจอีกนัดทะลุหน้าผาก ขุนโจรยิ้มเล็กน้อยส่วนเจ้าของเรือและสุภาพบุรุษหนุ่มเกรงกลัวเสือใบเหลือที่จะกล่าวแล้วมังกรน้ำจืดจ้องมองดูเพื่อนข้าราชการของคุณหลวงแล้วก็พูดเสียงกร้าว พี่น้องร่วมชาติของเรากำลังอดอยากยากแค้นแทบเลือดตากระเด็นราคาข้าวสารที่แพงอย่างนี้ก็เพราะความระยำของพวกท่านที่ช่วยเหลือพวกพ่อค้า มีใบขนย้ายลอบนำข้าวออกทะเลคนอย่างท่านเป็นมนุษย์ที่ฆ่าคนอย่างเลือดเย็นยอมให้เงินมีอำนาจเหนือจิตใจท่านตายซะเถอะ ทอมสันแผดคำรามขึ้นอีกประกายไฟแลบออกจากปากกระบอกพร้อมกับกระสุนของมันเพื่อนข้าราชการของคุณหลวงต้องอุทิศหน้าอกของเขาเป็นเป้าทอมสันถึงสี่นัดโลหิตไหลทะลักออกมานอกเสื้อเขาล้มครืนตกจากเก้าอี้สิ้นใจตายข้างเพื่อนของเขา เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสือใบเดินมาที่โต๊ะเก็บธนบัตรทั้งหมดใส่กระเป๋ากางเกงแล้วรินวิสกี้โซดาผสมใส่แก้วยกขึ้นดื่มหันมายิ้มกับสมุนคู่ใจของเขา ไงฝีมือยิงปืนของกันแม่นไหมแกจะดื่มเหล้าสักนิดไหมล่ะไม่ต้องรีบร้อนหรอกวะไอ้น้องชายฝนตกหนักแบบนี้ไม่มีใครสนใจก็เสียงปืนล็อกดื่มเหล้าแก้หนาวกันสักนิดหน่อยเป็นยังไง ชายเจ้าของเรือตัวสั่นงันงกเม็ดเหงื่อปรากฏทั่วใบหน้าของเขายกมือไหว้ขุนโจรด้วยความเกรงกลัว โปรดอย่าฆ่าผมเลยครับจะต้องการอะไรเอาไปขอแต่ชีวิตผมเท่านั้นแหละเสียงหัวเราะของเสือใบดังกังวานลั่นห้อง คุณรู้จักรักชีวิตของคุณเหมือนกันเลยครับแต่ว่าคุณนึกถึงบ้างไหมการกระทำของคุณทำให้คนจนไม่มีเงินซื้อข้าวต้องอดตายกันบ้างแล้วดังข่าวที่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์คนอย่างคุณเห็นว่าชีวิตของคนอื่นไร้ค่าคุณแสวงหาความสุขและก็ความมั่นคงจากความทุกข์ทรมานของคนจนคุณไม่ได้คำนึงเลยว่าคนที่หิวโหยน่ะต้องทนทุกข์ทรมานสักขนาดไหนก่อนที่ผมจะปล้นคุณผมได้สืบสวนมาเรียบร้อยแล้วคุณผู้เป็นเศรษฐีสงครามคุณได้ทรมานเพื่อนมนุษย์มาหลายปีขอให้ผมได้ปิดฉากชีวิตอันเหี้ยมโหดของคุณเสียทีเถอะอย่าเสียดายชีวิตเลยนะครับก่อนจะตายโปรดรู้จักชื่อผมซะก่อนใครๆทั้งประเทศเขารู้จักผมทั้งนั้นผมเรวัตวิชุประภาหรือเสือใบยังไงล่ะครับเสือใบ เจ้าของเรืออุทานเสียงสั่นมีอากัปกิริยาเหมือนคนบ้าหัวใจของเขาแทบหยุดทำงานตัวสั่นงันงก ขุนโจรยิ้มให้เขายกขาซ้ายขึ้นพาดเท้าแขนเก้าอี้หยิบบุหรี่บนโต๊ะขึ้นมาจุดสูบมวนหนึ่ง เจ้าของเรืออุทานออกมาอย่างแผ่วเบาแล้วเป็นลมสิ้นสติตกลงมาจากเก้าอี้เจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีจุปากพลางสั่นศีรษะ แล้วกันไอ้เปรตนี่พูดขู่ๆสองสามคำเท่านั้นแหละช็อกเลย เสือเผาว่ายิงมันเถอะครับพี่เราจะได้กลับกันทีเสือใบโบกมือห้ามอย่าเว้ยมันทารุณเกินไปช่วยกันยึดทรัพย์สิวะเผาค้นตามตัวไอ้สามคนนี่สิมีอะไรก็เก็บเอาไปด้วย สองเสือต่างช่วยกันค้นตามร่างของศพข้าราชการทั้งสองและร่างของเจ้าของเรือซึ่งนอนสลบสิ้นสติสมประดีอยู่ข้างโต๊ะ สักครู่ก็พากันออกมาจากห้องบาหลีและเห็นสมุนโจรผู้ซื่อสัตย์ของเขาถือสแตนยืนจังก้าอยู่หน้าห้อง คอยพิทักษ์รักษาเจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีด้วยความภักดียิ่ง เสือใบยกมือตบบ่าสมุนของเขาเสร็จแล้วน้องชายจัดการฌาปนกิจได้ตามหน้าที่ของแก จิตยิ้มให้ประมุขของเขา ผมเอาน้ำมันราดห้องหัวเรือโชคแล้วล่ะครับผมจะจัดการเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบเขาก็รีบเดินไปปฏิบัติหน้าที่ของเขาคือเผาเรือบรรทุกข้าวลำนี้ ฝนซาแล้วแสงเพลิงลุกแดงฉานอย่างรวดเร็วเรือใบขนาดใหญ่ตกเป็นเหยื่อเพราะเพลิงแล้วและหมายถึงเจ้าของเรือกับเจ้าหน้าที่ควบคุมข้าวอีกสามคนด้วย มังกรน้ำจืดแล่นไปจากเรือใบอย่างสง่าผ่าเผยและแล้วก็เร็วขึ้นตามลำดับเสียงเครื่องยนต์ครางกระหึ่มน้ำที่หัวเรือแตกกระจายเป็นฝอยฟอง เพียงครู่เดียวมังกรน้ำจืดก็ลับโค้งน้ำข้างหน้า